สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Chookaearth อีกแล้วนะคะ จากคลิปที่เราทำก่อนๆหน้านี้นะคะ ทั้งคลิปผีเสื้อแสนสวยนะคะ คลิปอื่นๆนะที่เราอาจจะแบบทำแล้วยังไม่ได้ลงนะคะ มันก็ทำให้เราแบบได้เจอข้อผิดพลาดของตัวเองมากขึ้นนะ ซึ่งดีมากๆเลยอะมันทำให้เราแบบได้ มาหาแนวทางในการปรับใช้กับสวนตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ professional เนาะก็อาจจะต้องไปศึกษาหาความรู้นะคะ เอามา ปรับใช้นะคะ เอามาทำให้ระบบนิเวศในสวนมันดีขึ้นนะคะ วันนี้เราไป หาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการทำน้ำหมักเพื่อที่จะไล่แมลงไล่หนอนนะคะ เพราะว่าเราเจอหนอนเนาะเราเจอหนอนเราก็ต้องไล่เขาไปอะนะคะ มันจะมีวิธีการที่เราเคยทำก่อนหน้านี้ก็คือเจอแล้วก็ฆ่า แล้วก็มี นกมากมายเต็มไปหมดแถวนี้นะคะ ที่ถ้าเขาเห็นเขาก็จะกินให้นะคะ แต่ว่าถ้าเขาไม่เห็นเนี่ยใบไม้ของเราก็จะถูกกินไปนะคะ หรือว่าแมลงต่างๆนะคะ ที่คอยกัดกินใบต้นไม้ของเรานะคะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยมันไม่สวยเนาะ ถ้าหากว่าแบบตัดออกไปเดี๋ยวก็มาอีกนะคะ แมลงที่เรามองไม่เห็นที่เราดูไม่ทั่วถึงนะคะเพราะว่าต้นไม้เราเยอะมากๆอ่ะสูตรนี้ค่ะ เป็นสูตรน้ำหมักไล่แมลงที่เราดูมาจากช่อง สันเกษตร DIY นะคะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ ก็เราทำตามเขา 100% เลยนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า มันก็หาซื้อง่ายดีนะคะถ้าใครอยากเข้าใจมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะดูควบคู่กันไปนะคะ ก็มีถ้าคุณสันเกษตรเนี่ยเขาจะใช้หมักในขวดน้ำแต่อันนี้เรา จะหมักในกะละมังนะคะ ใส่น้ำลงไปครึ่งกะละมังนะคะ แล้วก็ ใส่ น้ำยาล้างจานลงไปนะคะ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานที่แบบ เหลือจากในครัวนะคะ ถ้ามันลงน้อยๆอย่างนี้ทำไง นี่เลย ส่วนผสมที่ต้องใส่อะค่ะ ก็ลองกะกะเอานะ อันนี้2ช้อนโต๊ะนะคะ เรากะแล้วอะว่า2ขวดก็ประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วอะเราก็เลยเอามาเทให้หมดเลย เหมือนบาสบอลเหมือนกัน ลงไปลงไป ต่อไปน้ำส้มสายชูนะคะ เอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใส่ไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ กะกะเอานะคะ โอเคอีกนิดนึง สุดท้ายยาสูบค่ะ อันนี้เราจะใส่ไปทั้งซองเลยนะคะ หอม ต่อไปเราก็จะคนเขานะคะ คนให้ได้ที่นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้1คืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามากรองกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราจะเอากระมังครอบเขาไว้ ไม่ให้อะไรมันลงไป ไม่ให้ฝน ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ ผ่านมา1คืนนะคะ น้ำหมักที่เราหมักไว้นะคะ ก็เป็นสีนี้ค่ะ เข้มข้นมากๆเลยนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์แบบว่าที่หาได้ง่ายๆเลยนะคะ ขวดน้ำธรรมดา อันนี้ไว้ใช้กรองนะคะ สีอะไรก็ได้นะ แล้วก็แก้ว เท่านี้ค่ะ มีกระมังอีกใบด้วยนะคะ เอาไว้เทให้มันง่ายขึ้นนะคะ ขั้นแรกเราจะแยกน้ำกับเนื้อออกจากกันก่อนนะคะ เห็นไหม ต่อไปนะคะ เราจะเทส่วนน้ำเพียวๆเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในขวด ด้วยความที่ฟองเขาเยอะมากๆเลยนะคะ เราจะรอให้ฟองเขายุบลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาเทใหม่นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ น้ำหมักไล่แมลงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูกันด้วยค่ะ
อันนี้เราใช้1แก้วครึ่งนะคะ ต่อน้ำ5ลิตร ก็กะเอาประมาณ น้ำหมัก1ส่วนนะคะ แล้วก็น้ำอีก4ส่วนนะคะ แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นนะคะ อันนี้เราฉีดพ่นที่ผักสวนครัวของเรานะคะ แล้วก็ฉีดทั่วๆเลยนะคะ เพราะว่าเจอหนอนเจอมดเจอแมลงอะไรแบบนี้ค่ะ ทั่วๆไปเลยค่ะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ ก็ แมลงน้อยลงนะคะ ที่ยังมีอยู่เนี่ยก็คือเต่าทองนะคะ เต่าแตง อันนี้อาจจะต้องใช้วิธีอื่นเนาะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มีคำแนะนำหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ